การันตีว่าฮอตจริง สวยฉ่ำไปเลย ชมพู่ พรพรรณ สุดปังได้ขึ้นปกนิตยสารดังในเกาหลีใต้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราไปรับชมรับฟังกันค่ะ ก่อนรับชมรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กลายเป็นหนึ่งในขวัญใจแฟนกีฬาวอลเลย์บอลเกาหลีใต้ไปเรียบร้อยแล้วสำหรับชมพู่พรพรรณเกิดปราด นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของ ไอ บี เค Altos ทีมในศึกวอลเลย์บอลโคโววีลีก เมื่อล่าสุดมือเซตวัย สามสิบ ปี เฉิดฉายสุดๆ ด้วยการขึ้นปกนิตยสารกีฬาลูกยางชื่อดังของเกาหลีใต้ อย่าง The Spike แบบเดี่ยวๆ ฉบับเดือนมกราคม ซึ่งก่อนหน้านี้พรพรรณเพิ่งได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในเจ็ดผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำรอบสาม ระหว่างวันที่ สอง ธันวาคม จนถึง ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในตำแหน่งเซนเตอร์นั่นเอง นอกจากจะมีกิจกรรมนอกสนามแล้ว พรพรรณก็ยังเอาใจแฟนคลับ ทั้งชาวไทยและชาวเกาหลีใต้ ด้วยการใส่ชุดฮันบก ชุดประจำชาติของเกาหลีใต้ ถ่ายรูปและคลิป ขณะลุยหิมะ เพื่อสวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ ผ่านอินสตาแกรม จี ยู อี ดี พี เอ อาร์ ดี เอช โอ วาย อีกด้วย สำหรับโปรแกรมต่อไปของ ไอ บี เค Altos มีคิวดวลกับทีมดังอย่าง Pink Spider ของคิมยอนคยอง มือตบซุปตาอันดับหนึ่งแห่งแดนกิมจิ ในวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกาศูนย์นาที ยังไงแอดเองก็ต้องขอแสดงความยินดี และขอแสดงความชื่นชมกับพรพรรณคนสวยด้วยนะคะ และก็ขอเป็นกำลังใจให้พรพรรณในวันที่ สี่ มกราคมนี้ ขอให้เอาชนะมาให้แฟนๆชาวไทยให้ได้นะคะ แล้วเพื่อนๆ พี่ๆ เอฟ ซี คนไหนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้จบแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะ พบกันใหม่คลิปวิดีโอถัดไป สวัสดี สำบายดีเด้อ